เอาละสวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งสำหรับเกม PUBG New State นะครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจ Survival Pass Season 11 กันแล้วนะครับผม โอเค อัปเดตกันหรือยังครับ โอเคครับผมมีหลายอย่างนะครับที่อัปเดตมา ภารกิจนี้เรามาทำกันช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าดูระยะเวลาครับผม ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 นะครับ พอถึงบ่าย 2 ปุ๊บมันเลื่อนมาบ่าย 3 นะครับผมปิดปรับปรุงอีก 1 ชั่วโมงนะครับ ผมก็รออีกนะครับผม หลังจากรอเสร็จปุ๊บ อย่างเช่นเคยนะครับ ต้องดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับ ใช้เวลาไปอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โห นานมากครับ โอเค เข้าเรื่องกันเลยครับผม เมืองที่เราจะลงไปทำภารกิจนะครับ ก็คือมอนะครับ แล้วก็ Trailer Park แล้วก็ Port ครับผม บ้านแรกที่เราลงก็คือมอนะครับ ไม่รู้ว่าชั้นบนมีหรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามีคนลงชั้นบนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมลงมาแล้วคืออยู่ชั้นล่างเลยนะครับ นี่ครับ เก็บมันก็จะมีอาการแหลกๆหน่วงๆนิดนึงนะครับ เป็นการที่การเชื่อมต่อนะครับผม ไม่ค่อยเสถียรนิดนึง <laughs> ภารกิจนี้เก็บ 3 ขวดนะครับผม โอเค แค่นี้แหละครับ ภารกิจต่อมานะครับ เรามาลงที่ Trailer Park นะครับ คือผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ ให้เราลงไปที่ เหมือนเป็น อู่ซ่อมรถอะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวให้ดูครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่ามันมีพวกแม็กรถอะไรสักอย่างมอไซค์อย่างเงี้ยครับ ก็ตีไปว่า เป็นอู่ซ่อมรถแล้วกันครับ นี่คือลงมาตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมลงเนี่ย นี่ครับ ชิ้นเดียวครับผม ชิ้นเดียวจริงๆครับ แค่นี้แหละครับ ภารกิจสำหรับเมือง Trailer Park นะครับผม ต่อมาภารกิจนะครับ เราปักหลักไปที่ Port นะครับ ซึ่งภารกิจนี้จะอยู่ทั่วเมืองนะครับ ให้เราหาปั๊มน้ำมันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโรงจอดรถนะครับ แบบเนี้ย โอเคครับผม แล้วจะมีโรงจอดรถข้างๆอย่างเงี้ยครับ ภารกิจนี้เก็บจำนวน 5 ชิ้นนะครับผม โอเค ในนี้จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ผมเก็บไป 2 ชิ้นนะครับ ชั้นด้านในจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม นี่ตรงประตูเลยครับ อีกชิ้นหนึ่ง ที่จริงมุมประตูฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีอีกนะครับ แต่ว่ามันจะ drop เป็นบาง map นะครับผม โอเค อันนี้คือผมตามหา แบบ ลานจอดรถนะครับโรงจอดรถอ่ะ คือแบบทั่ว map เลยนะครับ คือแบบหาหลายเมืองมาก แต่ว่าไม่มีนะครับ ที่ผมการันตีว่ามันจะมีก็คือ น่าจะเป็นแบบต้องมีปั๊มน้ำมันนะครับ แบบปั๊มน้ำมันร้างแบบที่ Port เนี่ยครับผม คือเดี๋ยวผมให้ดูรูปภาพนะครับ นี่ครับ มันต้องมีแบบนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันแบบนี้ถ้าเป็นโรงรถเปล่าๆอย่างนี้มันไม่มีให้นะครับ นี่ โอเค ชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก2ชิ้นนะครับ เป็นไง 3 ชิ้นตอนนี้ภารกิจเราครบแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเจอคนด้วยนะ แล้วคือมันมีอีกชิ้นหนึ่งหลังประตูนะครับ ผมมองไม่เห็น อีกลูกหนึ่งอ่ะ นี่ผมให้ดู นี่ครับ ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งคือผมไม่เห็นแต่ว่าภารกิจเราครบแล้วนะครับ ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมารับภารกิจของเรานี่ครับ ครบเรียบร้อยครับผม แล้วก็กดรับทั้งหมดไปเลยครับ รอบเดียว สไวว่าซีซั่นนี้ผมแนะนำเลยครับ อยากให้เติมกันมากนะ คือแบบลดราคาถูกมากนะครับ 1,900 NC นะครับ คือแบบโคตรถูกอะ ลดราคาด้วย แต่ว่า NC ผมไม่พอนะครับ รอเติมก่อน <laughs> โอเคครับผม วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์ให้กับใครก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight.